จัง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องเบิดทุกคนที่เขามารับชมคลิปน้องหลามื้อนี้เด้อ มื้อนี้สาวหลาสิพาพี่น้องมาลกกาพี่น้องมื้อนี้ก็ออกหน้าคือเก่าพี่น้องออกหน้ามื้อแรกเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เกียมลงหน้าแล้วเนาะเนื่องจากว่าโดนเติบน้องหลาเปิดคลิปว่าสิมานอนไร่นอนนาก็เลยบ่ได้พาพี่น้องมาจักเทื่อมื้อนี้ก็เลย มื้อแรกเลยเนาะมื้อแรกคืนแรกสิพาพี่น้องมาลกกะมื้อนี้พี่น้องมื้ออื่นสิเริ่มดำหน้าแล้วจ้า อันนี้บรรยากาศอยู่บ้านน้องหลาก็ค่อนข้างฝนตกตลอดเนาะช่วงนี้พี่น้อง อันนี้ก็ฟ้ามืดฟ้าครึมอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งท้องฟ้าก็มืดขนาดเลยฝนตกพรอยๆอยู่ตอนนี้พี่น้อง อันนี้เป็นตะกร้าของเฮา กาก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องมื้อนี้สลาสิพาพี่น้องมาลกกาเนาะโอเคน้องลาสิพาพี่น้องไปลกตะกะนำกันเลยพี่น้องอ่ะไปพี่น้องไปหาลกตะกะนำกันก่อนบัดนี้ไป ก่อนอื่นน้องลาสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตะกะก่อนเนาะก่อนเฮาสิลก ตะกะคือเป็นจังซี่พี่น้องมันบ่สูงเนาะ เป็นกระโดกระเดอยู่น้อยๆแน่ๆนี่ ตะปอดตะแปด แนวนี้แหละจังว่ามัดบ่ได้ตะกะพี่น้องนี่ สั้นๆหนึ่ง เตี้ยต่ำๆมันบ่สูงเนาะ นี่ตะกะของเฮาพี่น้อง ละสิพาพี่น้องมาทอนกะทอนกะวันแรกของสละเลยอันนี้คือกะของเฮาพี่น้องเบิ่งสภาพ <laughs> คนน้าผู้ใดเคยเป็นแบบนี้แน่แนะนำปุ๋ยให้ในเด้อสิใช้ปุ๋ยหยังให้ตะกะมันยาวพี่น้องเนาะมาพี่น้อง มาซอยสละทอนกะเด้อ เอฟ ซี พี่น้องฟังไทยว่าอยากมาซอยสละดำหน้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มือทอนกะเด้อจ้ะ ทอนกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สละสิทอนแล้วก็ใส่กระสอบได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มัดเนาะเพราะว่าตะกะของเฮามันมัดบ่ได้พี่น้องมันเป็นตะกะสั้นๆแถมขาดอีกนี่ตะกะซ้ำนี่ซื่อพี่น้อง นี่ตะกะของเฮา ตะกะสั้นๆเนาะ
ปล่อยปอให้บางจึงแหนตา อยากจก
นี่พี่น้องกะเท่านี้ สั้นๆมัดก็คือสิมัดบ่ได้ดอกพี่น้อง สิใส่กระสอบเอา
กัง
โอเคทุกคนนี่คือเฮาลกกะแต่เช้าๆเลยผ่านไป สองสาม ชั่วโมง ได้กะเท่านี้ <laughs> ท่านได้ใส่กระสอบเทื่อพี่น้องนี่อันนี้คือกะที่น้องลาลกเนาะนี่ กะประมาณนี้เลยพี่น้องมาไว้ใส่ให้จังสีเนาะ นี่ มาไว้ใส่คันแทเอาพี่น้อง ลกแต่สาวสองคนยังบ่ทันไปหอดสายเทื่อ หากะลกหอดนี่เนาะเดี๋ยวน้องลาสีมา ถ่ายน้องสาวเพิ่นลกให้เบิ่งพี่น้อง นี่คือกะของเฮา นี่คือเพิ่นเตะ <laughs> ให้น้องสาวเพิ่นลกกะพี่น้อง มื้อนี้กะมากันสี่คนเนาะแต่ว่าสองคนยังทันลงหากับหมอหน่อยๆพี่น้อง ลงมาสองตอนนี้กำลังลกกะ ทำการลกกะพี่น้อง ฝนฟ้ากะ ตกเนาะพี่น้องเบิ่งไหม ฟ้ามืดครึมขนาดเลยนี่มื้อนี้นี่ฟ้าบ่เป็นใจแห้ง แต่ว่าคันว่ายามดำนาจังซี่ก็โอเคเนาะพี่น้องเพราะว่า มันคักอยู่ถ้ามันฝนตกจังซี่ อันนี้คือน้องสาวเพิ่นทำการลกกาแล้วเพิ่นก็สิเตะกะ ลักษณะเตะกะของเพิ่นก็สิแปลกประหลาดหน่อยนึง ทำการลกกะพี่น้อง กะเฮาก็กะบ่บ่บ่ยาวเนาะกะสั้นๆแล้วก็ สิมาลกแบบนี้เนาะพี่น้อง กะบ่ค่อยงามปานใด มาพี่น้องมื้อนี้มาซอยสาวหลาทอนกาเด้อค่ะ ชาวลาวลงดำไห้ดำนาแล้วพี่น้องปีนี้ก็ดำนาสาแน่เนาะ อันนี้ก็จนว่าท้ายเดือนเจ็ดแล้วสิฮอดเดือนแปดแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังมาลกกาเลยจ้ะ เบิ่งสภาพลกกากะ กะก็แบบมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> สภาพคนลกแบบไม่ไหวมาก <laughs> ถอนกล้าค่ะทุกคนตะกะของเฮาก็แบบนี้นะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่เพิ่นถอน
ไปทางหลัง
แบบนี้ไปเหลือถ่ายแบบตามมาทอนกลายคักเลยกันแถวนี้บ่มีน้ำเนาะค่ะ เตะเลย น้องหลาก็ค่อนข้างบ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องคอกแคกๆบางทีก็ยินในคลิปซ้ำไอออกมา <laughs> ฝนก็ปล่อยๆมื้อนี้พี่น้องฝนตก บรรยากาศก็โคตรมืดครึ้มแฮง มาทุกคนอันนี้คือกระสอบของเฮาเนาะหลังจากน้องหล้าถอนกะแล้วหรือว่าลกกะแล้วน้องหล้าสิมาใส่กระสอบทุกคน เฮาสิมาใส่กระสอบเฮาบ่ได้มัดเนาะพี่น้อง บางคนหัน เอฟ ซี เห็นส่วนหลายแบบว่าเขาเฮ็ดนาอยู่ลาวอยู่อยู่ไสกะส่วนหลายเขาสิเอาตะกร้าไปมัดมัดมัดใส่ตอกเนาะพี่น้องแล้วก็หาไปแต่ว่าทางบ้านน้องหล้านี่บ่ได้มัดพี่น้อง มาใส่กระสอบ นี่แหละพี่น้องจ๋า มาใส่กระสอบเนาะใส่เทื่อละกำ ใส่ไขว้ไปไขว้มาอยู่ในกระสอบนี่แหละ เวลาเราเอามันจัง บ่ยุ่งเนาะ นี่เด้อพี่น้อง นี่ในของเถาน้อยๆมาลกหนึ่ง กำมือน้อยๆน้อยๆนี่
มันโหนเส้น
นี่นี่นะพี่น้องมาใส่กระสอบของเรา นี่เลยจ้า ทวิตน้องหลาว่าสิมาลกกะเบิ่งมามันคือแบบสีเขียวก็เลยว่าเออใส่ก่อนซะ สามอีแม่ลงมาอีแม่ยังนอนอยู่ สิมาใส่ก่อนเพิ่น ฝนก็สิตกตลอดเลยนี่ ใส่ไข่ใส่หมาอยู่นี่พี่น้อง เต็มกระสอบกะแบกไปผุนเนาะบัดเฮาดำเฮาจังสิแบกไป เพราะว่าปกติแล้วหันเขาหัน <laughs> ปกติของเขาหันเขาสิมัดกะเนาะพี่น้อง มัดใส่เอาตอกมามัดใส่ แต่ว่าทางบ้านน้องหลานี่ค่อนข้างสิบ่มัดกะเนาะ ค่อนข้างสิเอากะใส่กระสอบเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้อง ว่า คำแล้วพี่น้องสิพาพี่น้องมาลกกะแบบนั่งเลยจ้าขี้คานสีอันนี้ เบิ่งไหมกะก็ได้ สิมาลกแบบนี้เอาเนาะ มาลกกะพี่น้อง คนเขาเบื้องนั้นเขาดำเลยเนาะ อันนี้นี่เฮาสิเริ่มดำมื้ออื่น มื้อนี้กะ ลกกะคือเก่าพี่น้องจ๋า ลกกะถอนกกกะเนาะ ภาษาไทยว่าถอนกะ คนลาวเอิ้นว่าลกกะพี่น้อง ลกก็คือลกนี่แหละ <laughs> ถอนก็คือถอนนี่แหละจ้ะ ใส่วิธีนั่งเอาเด้อ แบบว่ามัน สิก้มกะเมื่อย เมื่อยแอวเนาะ เจ็บแอว ก็เลยต้องได้นั่งลงค่ะ จิบเบียร์เบาๆคงสิคักแบบนี้ <laughs> เบิ่งสภาพ ตะกะก็ไหม้แล้ว เธอเบาๆ โอ้ย ลำบากตอนเตะอีกแล้ว สภาพกะของเฮาก็คือเท่านี้สั้นๆหนึ่ง จับก็จนสิบ่ได้ นี่ค่ะทุกคน กะของเฮา ส่ำนี้เองสั้นๆหนึ่งก็พอดีดำเลยเนาะพี่น้อง อีแม่เราก็เป็นผู้ใส่กระสอบ มื้ออื่นก็สิดำส่ำนี้แหละ มื้อเสาร์สิพาพี่น้องดำนา มื้อนี้พาพี่น้องลกกะค่ะ ผู้ใดที่ว่างก็มาซอยหน่อยเด้อ มาซอยดำนา มาซอยลกกะนี่ค่ะ บ่มีคนสิดำนานี่ กามันเหียนตอนลกตอนเตะก็สิยากแน่เนาะ บ่คือกาตัวมันยาวเนาะพี่น้อง กามันเหียนก็สิต่างกันเนาะ เอาโอเคกันเลยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหล่าก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้เด้อเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยใครที่เข้ามารับชมคลิปน้องหล่ามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล่าคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิขอตัวส่ำนี้จ้า สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย